สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องคลอด โรงพยาบาลขาณุวรลักษบุรี จะมาพูดถึงภาวะที่สามารถเกิดขึ้นได้กับหญิงตั้งครรภ์ทุกคน คือการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด ซึ่งเป็นภัยเงียบที่อาจทำให้ทารกต้องคลอดก่อนเวลา และเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนต่างๆ เราจะพาไปดูสัญญาณเตือน วิธีประเมินและการดูแลอย่างถูกต้อง เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นกับทั้งแม่และลูกค่ะ คุณแม่รู้ไหมคะว่าการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดคือเจ็บครรภ์ก่อนกี่สัปดาห์ การเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดคือการที่มดลูกมีการบีบรัดตัวอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ปากมดลูกมีการบางตัวและเปิดขยายก่อนอายุครรภ์ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ สาเหตุของการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดส่วนใหญ่เกิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แต่มักพบร่วมกับปัจจัยชักนำหลายอย่างเช่น การขาดสารอาหาร ขาดการเอาใจใส่ดูแลบำรุงครรภ์ น้ำหนักในระยะตั้งครรภ์เพิ่มขึ้นน้อย และนอกจากนี้การขาดน้ำก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีการกระตุ้นการหดรัดตัวของมดลูก การทำงานติดต่อกันนานๆ จนร่างกายอ่อนล้า มีการยกของหนักๆ ยืนเดิน หรืออยู่ในท่าใดท่าหนึ่งติดต่อกันนานๆ การมีเพศสัมพันธ์ในระยะตั้งครรภ์ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และได้รับสารเสพติด เช่น การสูบบุหรี่ ความเครียดทางด้านจิตใจอย่างรุนแรงและติดต่อกันเป็นเวลานาน เคยมีประวัติการคลอดก่อนกำหนด หรือแท้งในระยะหลังของการตั้งครรภ์ มีภาวะแทรกซ้อนขณะตั้งครรภ์ เช่น เนื้อเยื่อปากมดลูกอ่อนนุ่มผิดปกติ มีเนื้องอกในมดลูก ตั้งครรภ์แฝด มีความผิดปกติของรก ถุงน้ำคร่ำแตกก่อนกำหนด เป็นต้น มีความผิดปกติของทารกในครรภ์ มีการติดเชื้อในร่างกายเฉียบพลัน และมีไข้สูง มีโรคแทรกซ้อน เช่น ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคโลหิตจาง โรคเบาหวาน เป็นต้น ถูกกระทบกระเทือนบริเวณมดลูก เช่น ประสบอุบัติเหตุรถชน หกล้ม เป็นต้น อาการเตือนว่ามีการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด หนึ่ง มดลูกหดรัดตัวบ่อย อาจมีหรือไม่มีอาการเจ็บครรภ์ร่วมด้วย สอง มีอาการปวดท้องหรือปวดเหนือหัวหน่าว ลักษณะปวดเป็นพักๆ คล้ายปวดประจำเดือน เป็นอาการเตือนที่สำคัญ สาม ปวดหลังส่วนล่างบริเวณบั้นเอว ลักษณะปวดตื้อตื้อร้าวลงมาหน้าขา สี่ ปวดถ่วงในช่องคลอด ทวารหนักและฝีเย็บ ห้า มีน้ำใสๆ ออกทางช่องคลอด อาจมีเลือดปนออกมาด้วยเป็นสีแดงจางๆ หก ถุงน้ำทูนหัวแตก มีน้ำใสๆ ไหลออกมาจำนวนมาก เจ็ด มีมูกเลือดออกทางช่องคลอด ลักษณะเหนียว มีเลือดปนเป็นสีแดงจางๆ การดูแลตนเอง หนึ่ง ควรพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมง และควรนอนพักในช่วงเวลากลางวันด้วย และควรนอนในท่าตะแคงซ้ายเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงมดลูกได้ดีขึ้น สอง ทำจิตใจให้สบาย ขจัดความเครียด ความวิตกกังวลให้มากที่สุด สาม ไม่ควรยืนหรือเดินนานๆ หรือทำงานติดต่อกันเป็นเวลานาน สี่ ไม่ควรออกกำลังหรือทำกิจกรรมที่ต้องออกแรงมากๆ เช่น ยกของหนัก เดินทางไกล ห้า ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบถ้วนทุกมื้อ ห้ามงดอาหารและควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้ว ไม่ควรดื่มชา กาแฟ หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ รวมทั้งงดการสูบบุหรี่ ไม่ควรกลั้นปัสสาวะ และภายหลังการถ่ายปัสสาวะและอุจจาระ ให้ทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกให้สะอาด เพื่อป้องกันการเกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ เจ็ด ไม่กระตุ้นหัวนมหรือเต้านม ไม่ให้นวดเต้านมหรือคลึงหัวนม จนกระทั่งมีอายุครรภ์ครบ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ แปด งดร่วมเพศ เก้า สังเกตอาการเตือนของการเจ็บครรภ์ โดยการประเมินการหดรัดตัวของมดลูกทุกวัน วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง สิบ ควรมาตรวจตามนัดอย่างสม่ำเสมอ การเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด เป็นภาวะที่อาจเกิดขึ้นได้ในหญิงตั้งครรภ์ทุกคน และส่งผลกระทบต่อสุขภาพของทารกและมารดา หากไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมและทันท่วงที การเข้ารับบริการทางการแพทย์อย่างรวดเร็ว ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัย พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ในการส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ และการดูแลตนเองของคุณแม่ตั้งครรภ์ทุกท่าน ขอขอบพระคุณที่รับชม ด้วยความห่วงใยจากห้องคลอด โรงพยาบาลขาณุวรลักษบุรี